คลิปนี้ครับ พาดู Camry นะ เข้ามาใหม่ สองจุดห้า Hybrid Premium มีปี สิบเก้า มีปี สิบเก้าจุดยี่สิบ เข้าใหม่ สี่ คัน สีเทานะเทาออกน้ำตาล หนึ่ง คันครับ ไมล์แปดหมื่น สีขาวมุก ไมล์เก้าหมื่น และมีสีดำอีก สอง คันครับ ใครสนใจ สองจุดห้า Hybrid Premium ท็อปสุด ถูกกว่าป้ายแดงเกือบล้าน สนใจอยู่ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจ Camry มือสองที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาหนึ่งครับเสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพคลังรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้ครับวันนี้นะครับผมมี Camry สองคันตัวท็อปสุดปี สิบเก้า มาไมล์แปดหมื่นกับไมล์เก้าหมื่นครับ Camry สองจุดห้า Hybrid Premium ปี สิบเก้า ครับตัวท็อปนะป้ายแดง หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น นะตอนนี้ครับราคานะราคาเท่ากันเลย เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับมีสีขาวมุกหนึ่งคันและสีออกเทานะเขาเรียกว่าเทากาไฟอ่ะมันเหมือนเทาน้ำตาลนะครับอยู่หนึ่งคันคันนี้ไมล์แปดหมื่นคันนี้ไมล์เก้าหมื่นสองครับตัวท็อปมีสลูปเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ล้างเลยนะย้ำนะสองคันนี้รถสวยเพิ่งเข้ายังไม่ล้างครับสีเทากาไฟและสีขาวมุกครับประหยัดน้ำมันยี่สิบสามโลลิตรเป็นรถผู้บริหารครับหมดสัญญาเช่าปลดระวางนะปี สิบเก้านะใช้งานประมาณห้าปีดังนั้นแบตเตอรี่ครับรับประกันอีกประมาณห้าปีนะรถผู้บริหารหมดสัญญาเช่าครับปลอดศูนย์ครบนะไม่หลักหมื่นทั้งคู่เลยนะถูกกับป้ายแดงเกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคุ้มค่าน่าใช้ทั้งคู่ครับสีขาวนะครับภายในจะได้เป็นสีดำแปลกไหมนะครับคันนี้สีออกเทานะเทาน้ำตาลภายในจะได้เป็นสีครีมจากคนละเฉดกันนะครับแต่ไม่พอกันนะผมขออนุญาตเริ่มต้นที่คันแรกนะครับแต่ก่อนไปเริ่มแจ้งเรื่องดอกเบี้ยก่อนดอกเบี้ยนะครับเรทเริ่มต้น สองจุดสามเก้า เอง สี่ ปี ห้า ปี สองจุดหกเก้า หก ปี สามจุดหกเก้า เจ็ด ปี สี่จุดสี่เก้า เรทนี้เครดิตดีสกอร์ A สกอร์ B นะครับฟรีดาวจัดเต็มราคานี้ได้เลยนะครับแล้วก็ผมมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วไทยนะครับอยู่ภาคไหนอำเภอไหนจังหวัดไหนมีไฟแนนซ์ไปหาถึงบ้าน เพชรยนต์เราคัดรถสวยคุณภาพเกรด A ครับราคาถูกกว่าป้ายแดง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกลงเกือบล้านโคตรคุ้มนะครับสองคันนี้เอาไปใช้งานต่อยาวๆสีขาวและสีออกเทากาไฟนะครับคันนี้ครับ ตัวท็อปนะข้างหน้านะจะมีเซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับอ่าจะเป็นโลโก้นะหุ้ม เรซินหุ้มโลโก้ไว้ไฟหน้า Full แอล อี ดี Projector ครับอ่ารถสวยน่าใช้เลยนะคันนี้นะอีกหนึ่งคันนะที่คุ้มค่ากระจกเดิมแท้ แน่นอนนะกระจกทั้งสองคันนะครับไม่มีรอยเปลี่ยนไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวใดๆนะครับโป่งซุ้มล้อฝั่งนี้แนบชิดสนิทครับรถสวยสภาพดีสีขาวมุกสลูปมีแล้วนะตัวท็อปครับฟังก์ชันสำคัญนะนี่ตรงนี้เลยนะครับมีแอร์เป่าลมหลังนะครับแล้วก็มี navi ครับกล้องถอยจอ touch screen นี่ใบปอศูนย์ห้อยอยู่แบบนี้เลยนะครับเบาะไฟฟ้าปรับคู่หน้าเบาะแน่นๆตึงๆสภาพดีๆสีขาวคันนี้ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ผ่อน หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าๆนะฟรีดาวผ่อน หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าๆครับตัวท็อปข้างหลังตรงนี้นะจะมีเขาเรียกว่าตัว control นะเดี๋ยวไปสตาร์ทให้ดูแล้วเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะ มาดูรอบๆกันมาดูราคากันก่อนนะผ่อน หมื่นห้าพัน กว่าๆเท่ากันนะทั้งคู่เลยผ่อน หมื่นห้าพัน กว่าๆนะครับสีขาวมุกและสีเทากาไฟนะมาส่วนคันนี้ครับคันนี้ทะเบียน สี่สามศูนย์เก้า นะครับไมล์ แปดหมื่น พอดีนะครับรถหน่วยงานประวัติศูนย์ครับไมล์แค่ แปดหมื่น สีเทาตัวท็อปปี สิบเก้านะได้ไมล์หลักหมื่นครับเครื่องไม่ช้ำประวัติศูนย์พูดถึงเนี่ยรถมันใช้งานมาประมาณห้าปี ไมล์ แปดหมื่น เนี่ยใช้ปีละหมื่นกว่าโลเองนะครับใช้ปีละหมื่นกว่าโลเดือนละพันหน่อยๆนะครับเดือนเดือนเดือนละพันหน่อยๆนะครับไมล์ไม่เยอะประวัติศูนย์นะครับรถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันตัวท็อปด้วยถูกกับป้ายแดงเกือบล้านนะประมาณสัก เก้าแสน ได้นะครับฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นห้าพัน กว่าๆสีออกเทาน้ำตาลและสีขาวมุกครับมาเดี๋ยวผมเข้าไปสตาร์ทรถสีขาวมุกคันนี้ให้ก่อนนะก็ได้ยางนะ Bridgestone แรงต่างเนาะมีซันรูฟนะครับด้านบนนะภายในสะอาดมากนะครับมี memory นะครับ seat ได้สองจุดนะครับมีกระจกออกระจกเป็นออโต้ทุกบานนะครับ มีเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนะครับมี Adaptive Cruise ครับวิ่งตามคันหน้านะแล้วก็มีนี่แจ้งเตือนออกนอกเลนแจ้งเตือนชนหน้านะฟังก์ชันครบครับมาเดี๋ยวไปสตาร์ทดูดีกว่าตัวท็อปนี่ไม่สตาร์ทไม่ได้นะฟังก์ชันนะครับมันเยอะนะครับเดี๋ยวให้ดูฟังก์ชันมันนะสำหรับคันนี้ครับ อ่ะเรือนไมล์นะครับหน้าจอใหญ่ๆเลยนะครับจอเป็น display ที่แบบผมว่ามันใช้ง่ายนะไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไปไมล์แท้ครับ เก้าหมื่นสองพัน นะตรงนี้ครับก็หน้าจอใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับมี navi อะไรต่างๆให้นะครับกดเมนูนะครับก็มีโหมดต่างๆให้ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน อ่ะนี่นะครับแอปอะไรต่างๆใช้งานได้อันนี้เขาปรับเป็นสีขาวไว้นะครับเวลาเราถอยเนาะนะครับเวลาเราถอยนะก็จะมีกล้องถอยมีจอ touch screen แอร์ปรับดิจิตอล auto แยกซ้ายแยกขวามี nanoe มีแท่นชาร์จไร้สายให้แล้วนะครับตรงนี้นะที่บอกไปอ่ะเนี่ยเป่าลมหลังนะ ปิดได้ เปิดได้นะเป็นเป่าลมหลังนะครับหลังเราเนี่ยนะที่ นั่งคู่หน้าเนี่ยจะมีแอร์เป่าได้โหมดต่างๆใช้งานง่ายๆครับมีกระจกตัดแสง auto นะครับมีซันรูฟให้แล้วซันรูฟแบบเปิดแบบไฟฟ้าตรงนี้นะครับปิดได้นะถ้าเราแบบเราแบบว่าอยากจะปิดเนาะไม่อยากให้แสงเข้ามาเยอะไปอะไรเงี้ยอันนี้ก็ตัวเบาะก็สามารถสไลด์นะครับสไลด์หน้าสไลด์หลังจากข้างๆตรงนี้ได้เลยนะข้างๆก็สไลด์ได้นะครับรถสวยน่าใช้ครับคันนี้นะผมไปเปิดไฟให้ดูแล้วเดี๋ยวจะให้พี่ๆรับรับชมนะตัวไฟหน้านะ Full แอล อี ดี Projector และไฟหลังนะแบบ Full แอล อี ดี แบบ Light Guide ม่านข้างมีครับม่านหลังมีนะแล้วตรงนี้ครับมีแอร์หลังนะมีแอร์หลังมีที่ที่ชาร์จอยู่สองจุดตรงนี้ครับนะตัว control จุดเด่นเลยนะปรับม่านไฟฟ้าหลังได้เปิดปิดนี่แบบนี้นะปิดม่านได้เปิดม่านได้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะเขาเรียกว่าปรับเบาะไฟฟ้านะฮะตรงนี้ปรับได้นะหัวหมอนใหญ่ๆปรับเบาะได้นะครับปรับขึ้นวิทยุอะไรต่างๆได้เลยนะเชื่อมต่อตรงนี้เป็นตัว control นะครับสำหรับตรงนี้นะนั่งหลังนั่งนั่งสบายอยู่แล้วสำหรับ Camry นะครับเป็นรถที่นั่งหลังคุณนั่งสบายไฟท้ายนะครับเป็นแบบ light guiding เท่ๆแบบนี้สีขาวมุกทะเบียนหกสี่สามสี่ครับเซ็นเซอร์ถอยสี่ฟังก์ชันครบครับตัวท็อปถูกกว่าป้ายแดงเกือบล้านนะใครสนใจคันนี้ครับรีบจัดรีบจองกันนะครับผ่อน หมื่นห้าพัน หน่อยๆ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับตัวท็อปเพชรยนต์คันรถสวยคุณภาพเกรด A ให้แล้วนะครับเดี๋ยวมีตัวรถให้สองร้อยสิบห้าจุดนะแล้วก็คันนี้ผมการันตีว่าเอาไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนสีขาวมุกครับราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นี่ให้ดูไฟหน้า Full แอล อี ดี Projector นะครับ รถสวยน่าใช้ครับ สีขาวมุก สันเลี่ยมพรมสวยๆ นี่ขนาดยังไม่ล้างคุณดูดิ รถยังไม่ล้างอ่ะนะครับ ยังสภาพประมาณเนี้ยนะ ปรับสภาพเสร็จผมบอกเลยโคตรสวยครับ คันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาเพราะสภาพมันกริบนะ มี Paddle Shift มี Cruise Control ให้พี่ๆครบหมดแล้วนะ คันแรกเป็นไงชอบไหมเนี่ยถ้าชอบนะ ติดต่อหาผมได้โดยตรงครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ at pek หนึ่งห้าสอง ครับ มาดูคันที่ สอง ตัวท็อปเหมือนกัน Hybrid Premium นะเหมือนกันนะ ตัวท็อปสุดเหมือนกันราคาป้ายแดงออกมาใหม่พอกันนะป้ายแดงออกมาใหม่พอกันสอง สองคันนี้ราคาเท่ากันนั่นแหละนะแต่ว่าสีขาวรู้สึกจะเพิ่มหมื่นหนึ่งอะไรประมาณนี้ คันนี้ไมล์แค่ แปดหมื่น ครับ สีเทากาไฟ สิบเก้า เหมือนกันนะรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าเหมือนกันครับ แต่ไมล์น้อยกว่า หมื่นสองพัน ราคาเท่ากันนะมันอาจจะเป็นที่สีนะ สีขาวจะนิยมกว่านะครับ สเปคเหมือนกันทุกอย่างครับ ไฟหน้า Full แอล อี ดี Projector มีเซ็นเซอร์หน้า สอง เซ็นเซอร์หลัง สี่นะแล้วก็จะมีไฟตัดหมอกอะไรต่างๆให้ครับ สันเลี่ยมคมสวยๆ กระจกเดิมแท้โรงงานนะครับ ไม่มีรอยเปลี่ยน ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยร้าวนะครับ นี่กระจกเดิม นะแล้วก็มี blind spot ข้าง ใครจะมาแซงอะไรเงี้ยก็จะมีไฟเตือนให้นะครับ คันนี้สภาพดีเหมือนกันนะ สีน้ำตาล คุณดูสภาพดิ แรกรับเข้าใหม่นะที่คุณถามกันนะรถเกรด A มันเป็นยังไงเนี่ยนะครับ เข้าใหม่ ยังไม่ล้างสภาพเนี่ย อันนี้คือเกรด A แล้วนะครับ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมล์กอไมล์นะครับ รถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันที่เพชรยนต์ครับ อ่ะภายในจะได้เป็นสีครีม เห็นไหมภายในจะเป็นสีครีมนะ เรียนตามตรงว่าเลอะง่ายหน่อยนะ แต่เดี๋ยวเราปรับให้สปาให้นะครับใบปอศูนย์ห้อยอยู่ เขาบอกให้เข้าศูนย์ครั้งต่อไปตอน เก้าหมื่น ตอนนี้เพิ่ง แปดหมื่นห้าร้อย อ่ะ เพิ่งเข้าศูนย์มา ห้าร้อย โลนะครับ แล้วไม่ได้เข้ามานานนะ เดือนสามนะครับ เดือนสามปี หกแปด เนี่ย เพิ่งเข้าศูนย์มาเดือนเดียวอ่ะนะ รถสวยสภาพดีเลยนะ มี Adaptive Cruise นะ ฟังก์ชันเหมือนกันกับคันตะกี้นะครับ ก็สภาพดีอ่ะนะ เนี่ย มีเรือนไมล์มีจออะไรแบบนี้นะครับ เหมือนกันท่านี่ให้ดูไมล์แท้ไมล์เดิมไมล์แปดหมื่น อันนี้ก็ตัวท็อปเหมือนกันนะครับ มีพวกเนี่ยนะ navi ต่างๆนะ ฟังก์ชันมีให้ครบนะครับ รถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันครับ สนใจทักมาได้นะ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ at pek หนึ่งห้าสอง ครับ แท่นชาร์จไร้สายมีนะครับกุญแจแบบ keyless เรียบร้อยนะ แล้วตรงนี้มีเขาเรียกว่าแอร์เป่าลมหลังอะไรต่างๆครับ ครบนะกระจกตัดแสงออโต้ครับนะ มีซันรูฟให้ครบถ้วนเลย น่าใช้เหมือนกัน ไมล์น้อยกว่าหน่อยนะ ไมล์น้อยกว่าหน่อยนะครับ ไมล์น้อยกว่าหน่อย แต่ว่าสีคนละสีนะครับ ไมล์น้อยกว่าหมื่นสองราคาเท่ากันนะข้างหลังก็มีตัว control ทุกอย่างให้เหมือนกัน แต่มันภายในจะออกเป็นสีครีมหน่อย เพิ่งเข้าใหม่ยังไม่ปรับสภาพนะครับ เดี๋ยวปรับสภาพเสร็จสวยใหม่กริบเหมือนกัน สนใจทักมาได้นะ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ at pek หนึ่งห้าสอง ครับ Camry เข้ามาหลายคัน ตัวประมาณอย่างเงี้ย ผมเข้ามา สี่ คันนะ สเปคนี้เข้ามา สี่ คัน ผมย้ำนะ มี สองจุดห้า Hybrid Premium เข้ามา สี่ คันครับ มีสีดำอีก สอง คัน สีดำดูไหมเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูตรงนี้นะครับ สีดำขึ้นรูปให้ดู สีดำจะถูกกว่าหน่อยนะ ไมล์จะเยอะกว่าหน่อย มีทั้ง สิบเก้า และ สิบเก้าจุดยี่สิบ ผมขึ้นรายละเอียดให้นะ ตรงนี้ข้างหน้านะครับ ถ้าคุณสนใจนะครับ Camry สองจุดห้า Hybrid Premium นะครับ ปี สิบเก้า ปี ยี่สิบ ปี ยี่สิบเอ็ด เพชรยนต์มีประมาณ สิบ คันได้ สองจุดห้า Hybrid Premium นะ และถ้าเป็น สอง จุดห้า Hybrid เฉยๆเนี่ยราคาเริ่มต้น เจ็ดแสน กว่าบาทเองนะไม่แสนกลางๆนะครับสนใจรถมือสองทุกรุ่นนะครับติดต่อหาผมได้โดยตรงเป็กผู้จัดการฝ่ายขาย ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ แอท พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง นะครับรถสวยแบบนี้ทยอยเข้ามาใหม่เรื่อยๆนะครับกดติดตามนะครับกดไลค์นะครับช่องผมไว้กดไลค์คลิปผมไว้นะครับดอกเบี้ยถูกที่สุดนะคันไหนเข้ามาใหม่มาอัปเดตให้พี่ๆรับชมกันก่อนใครนะครับสนใจรถมือสองสักคันนะครับนึกถึงบริษัทเพชรยนต์ครับมีให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้มากกว่าสี่ร้อยคันอันนั้นก็ไฮบริดพรีเมียมนะอันนี้ สองจุดศูนย์ จี ปียี่สิบเอ็ดนะครับอันนั้น สองจุดศูนย์ จี ปีสิบเก้า ไมล์ แปดหมื่น นะครับ Altis Hybrid Mid นี่ Altis Hybrid High ทะเบียนสวยสีขาวมุกแบบนี้มีให้นะสนใจรุ่นไหนคันไหนทักมาได้ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ แอท พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับจะได้ไม่พลาดอัปเดตรถสวยแบบนี้ที่เพชรยนต์วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ